คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำ เนื้อหานี้ผสมผสานข้อเท็จจริงกับสมมุติฐาน กรุณาใช้วิจารณญาณและตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งวิชาการที่เชื่อถือได้
จินตนาการว่าเราตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่งของปี 2050 ดวงอาทิตย์ส่องแสงผ่านหน้าต่างเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เราเห็นไม่ใช่ทุ่งหญ้าหรือป่าเขาที่คุ้นเคย แต่เป็นผิวดินสีแดงเข้มที่แสดงให้เห็นถึงภูมิประเทศของดาวอังคาร คุณกำลังอยู่ในหนึ่งในล้านคนแรกที่ย้ายออกจากโลกเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่บนดาวเคราะห์แดง นี่ไม่ใช่นิยายวิทยาศาสตร์ แต่เป็นวิสัยทัศน์ที่ Elon Musk และ SpaceX วางไว้อย่างจริงจัง วันนี้เราจะมาสำรวจคำถามที่หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นแค่เรื่องจากหนังไซไฟ แต่ในความเป็นจริงกลับเป็นหัวข้อที่นักวิทยาศาสตร์ และบริษัทอวกาศต่างๆ ทั่วโลกกำลังวางแผนอย่างจริงจัง นั่นคือการอพยพมนุษย์ออกจากโลกภายในปี 2050 เรื่องนี้น่าสนใจ เพราะเราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของมัน ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ แผนการเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อการดำรงอยู่ของมนุษยชาติในอนาคต SpaceX ของ Elon Musk ประกาศเป้าหมายสร้างอาณานิคมบนดาวอังคาร ที่สามารถรองรับคนได้ 1 ล้านคนภายในปี 2050 ขณะที่ NASA มีแผนสร้างฐานถาวรบนดวงจันทร์ในช่วงปี 2030 และมีบริษัทอื่น ๆ ที่กำลังพัฒนาสถานีอวกาศขนาดใหญ่ คำถามก็คือ ทำไมเราต้องทำเช่นนี้ เป็นเพราะโลกใบนี้กำลังจะไม่สามารถรองรับเราได้แล้วหรือ หรือเป็นเพียงแค่ความฝันของคนรวยที่อยากจะเป็นคนแรกบนดาวดวงใหม่ ก่อนที่เราจะเจาะลึกเข้าไปในแผนการต่างๆ มาทำความเข้าใจกับสาเหตุที่ทำให้เกิดแนวคิดการอพยพออกจากโลกกันก่อน เหตุผลหลักมาจากสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า existential risk หรือความเสี่ยงต่อการดำรงอยู่ของมนุษยชาติ ลองคิดดูว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นบนโลก เช่น ภัยพิบัติธรรมชาติขนาดใหญ่ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่รุนแรง สงครามนิวเคลียร์ หรือแม้กระทั่งการพัฒนา AI ที่ควบคุมไม่ได้ เราจะทำอย่างไร การมีแหล่งอยู่อาศัยสำรองนอกโลก เป็นเหมือนการซื้อประกันภัยสำหรับมนุษยชาติทั้งเผ่าพันธุ์ Elon Musk เปรียบเทียบมันว่าเหมือนการสำรองข้อมูลคอมพิวเตอร์ หากไฟล์หลักเสียหาย เรายังมีไฟล์สำรองไว้ แต่ความจริงคือการย้ายออกจากโลกไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องมีเทคโนโลยีขั้นสูง ต้นทุนมหาศาล และที่สำคัญคือระยะเวลาและต้นทุนที่ต้องใช้ก็ไม่เหมือนกัน ตัวอย่างเช่น การใช้ชีวิตในแรงโน้มถ่วงที่ต่ำกว่าโลก ซึ่งจะส่งผลต่อสุขภาพของมนุษย์ในระยะยาว การสร้างระบบนิเวศปิดที่สามารถผลิตอาหาร น้ำ และอากาศได้เอง และการป้องกันรังสีจากอวกาศที่อันตรายต่อร่างกาย นอกจากนี้ยังมีคำถามเรื่องจริยธรรม ใครจะได้ไป ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ และจะเป็นธรรมกับคนที่ต้องอยู่บนโลกต่อไปหรือไม่ ถึงตรงนี้คุณอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่า แล้วเรามีแผนการแบบไหนบ้าง และแผนเหล่านี้เป็นไปได้จริงหรือเปล่าภายในปี 2050 จริงๆ แล้วมีทางเลือกหลัก 3 แบบที่นักวิทยาศาสตร์และบริษัทอวกาศกำลังพิจารณา แต่ละแบบมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน และที่สำคัญคือระยะเวลาและต้นทุนที่ต้องใช้ก็ไม่เหมือนกัน ทางเลือกแรก ดาวอังคาร ที่ Elon Musk และ SpaceX เชื่อว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับการสร้างอาณานิคมของมนุษย์ ทางเลือกที่ 2 ดวงจันทร์ที่ NASA และหลายประเทศกำลังลงทุนสร้างฐานถาวร และทางเลือกที่ 3 สถานีอวกาศขนาดใหญ่ที่บริษัทอย่าง Blue Origin ของ Jeff Bezos เชื่อว่าอาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด ในส่วนต่อไปเราจะมาดูรายละเอียดของแต่ละแผนการ ตั้งแต่เทคโนโลยีที่ต้องใช้ไปจนถึงความเป็นไปได้จริง ของการสร้างเมือง 1 ล้านคนบนดาวอังคารภายในอีก 25 ปีข้างหน้า จากที่เราได้คุยกันมา เราเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นแล้วว่าการอพยพออกจากโลกไม่ใช่แค่เรื่องจินตนาการอีกต่อไป แต่เป็นแผนการที่มีผู้คนและองค์กรมากมายกำลังทุ่มเทเวลาและเงินมหาศาลให้เป็นจริง ประเด็นสำคัญที่เราได้รู้คือ แรงจูงใจหลักมาจากความต้องการสร้างแผนสำรองสำหรับมนุษยชาติ ในกรณีที่โลกเผชิญกับภัยคุกคามร้ายแรง ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติหรือที่มนุษย์สร้างขึ้นเอง ทางเลือกหลักมีอยู่ 3 ทาง ดาวอังคาร ดวงจันทร์ และสถานีอวกาศ แต่ละทางมีความท้าทายที่แตกต่างกัน และที่สำคัญคือ ความเป็นไปได้ในการสร้างให้เสร็จภายในปี 2050 ก็ไม่เท่ากัน ในตอนต่อไปเราจะเจาะลึกเข้าไปดูว่าแต่ละแผนการมีรายละเอียดอย่างไร ใช้เทคโนโลยีอะไรบ้าง และที่สำคัญคือ เราจะได้ตัวเลขที่น่าตกใจเกี่ยวกับต้นทุนและเวลาที่ต้องใช้ จากตอนที่แล้วเราได้รู้ว่าการอพยพออกจากโลกเป็นแผนการจริงที่มีองค์กรหลายแห่งกำลัง พัฒนา โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างแหล่งอยู่อาศัยสำรองสำหรับมนุษยชาติ ป้องกันความเสี่ยงจากภัยคุกคามต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นบนโลก ทางเลือกหลักมี 3 แบบ คือการสร้างอาณานิคมบนดาวอังคาร การสร้างฐานถาวรบนดวงจันทร์ และการสร้างสถานีอวกาศขนาดใหญ่ ตอนนี้เรามาดูรายละเอียดของแต่ละแผนการกัน เริ่มจากแผนที่สะเทือนโลกมากที่สุด นั่นคือแผนสร้างเมือง 1 ล้านคนบนดาวอังคารของ Elon Musk ในเดือนมกราคม 2020 Elon Musk ประกาศผ่านทวิตเตอร์ว่า เขามีแผนส่งคน 1 ล้านคนไปดาวอังคารภายในปี 2050 โดยใช้ยานอวกาศ Starship จำนวน 1,000 ลำ ที่สามารถขนส่งคนได้ประมาณ 100 คนต่อเที่ยว แผนการนี้เริ่มต้นด้วยภารกิจส่งสินค้าไปดาวอังคาร โดยไม่มีคนขับในปี 2024 ถึง 2026 เพื่อเตรียมโครงสร้างพื้นฐาน ตามด้วยภารกิจมีคนขับในปี 2029 สำหรับการสำรวจและเริ่มต้นการก่อสร้าง จุดเด่นของแผน SpaceX คือเทคโนโลยี Starship ที่ออกแบบให้ใช้ซ้ำได้ ซึ่งจะลดต้นทุนการขนส่งจากประมาณ 10 พันล้านดอลลาร์ต่อคน ให้เหลือเพียง 200,000 ดอลลาร์ต่อคน ตามการคำนวณของมัสก์ ยานอวกาศจะใช้เมทานและออกซิเจนเหลวเป็นเชื้อเพลิง ซึ่งสามารถผลิตได้บนดาวอังคาร จากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศ และน้ำแข็งใต้ผิวดิน ผ่านกระบวนการ Sabatier Process นี่จะทำให้สามารถเติมเชื้อเพลิงสำหรับการเดินทางกลับโลกได้ แผนการสร้างเมืองบนดาวอังคาร ประกอบด้วยระบบช่วยชีวิตแบบปิด ฟาร์มเพาะปลูกในโรงเรือน ระบบพลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์ และโรงงานผลิตวัสดุก่อสร้างจากดินดาวอังคาร อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์หลายคนเห็นว่าไทม์ไลน์นี้เป็นไปไม่ได้ นาซาเองประมาณการว่าภารกิจแรกไปดาวอังคารจะเกิดขึ้นไม่ก่อนปี 2040 และการสร้างอาณานิคมจริง ๆ อาจจะใช้เวลาหลายทศวรรษ ขณะที่ Space มุ่งเน้นดาวอังคาร นาซาและหลายประเทศกลับเลือกดวงจันทร์เป็นเป้าหมายระยะสั้น โครงการ Artemis ของ NASA วางแผนสร้าง Artemis Base Camp บนขั้วโลกใต้ของดวงจันทร์ในช่วงปี 2030 ข้อดีของดวงจันทร์คือระยะทางใกล้โลกมาก การเดินทางใช้เวลาเพียง 3 วัน เทียบกับดาวอังคารที่ใช้เวลา 6-9 เดือน การสื่อสารกับโลกมีความล่าช้าเพียงไม่กี่วินาที และในกรณีฉุกเฉินสามารถส่งความช่วยเหลือจากโลกได้เร็วกว่า ฐานดวงจันทร์จะประกอบด้วยระบบที่อยู่อาศัยแบบโมดูล เทคโนโลยีการพิมพ์ 3 มิติสำหรับสร้างโครงสร้างจากดินดวงจันทร์ ระบบขุดเจาะน้ำแข็งจากขั้วโลก และระบบผลิตออกซิเจนจากดิน จีนก็มีแผนคล้ายกันกับโครงการ International Lunar Research Station ILRS ที่พัฒนาร่วมกับรัสเซีย เป้าหมายคือสร้างฐานวิจัยถาวรในปี 2030 และพัฒนาเป็นโซนเศรษฐกิจโลกดวงจันทร์ภายในปี 2050 ปัญหาหลักของดวงจันทร์คือไม่มีบรรยากาศป้องกันรังสี แรงโน้มถ่วงต่ำมาก 1 ใน 6 ของโลก และทรัพยากรที่จำกัด แต่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ด้วยเทคโนโลยีที่มีอยู่ สิ่งที่น่าสนใจคือ ดวงจันทร์มีฮีเลียม 3 ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องปฏิกรณ์ฟิวชั่นในอนาคต มีมูลค่าประมาณ 1.5 ล้านดอลลาร์ต่อกิโลกรัม การขุดฮีเลียม 3 อาจจะทำให้ฐานดวงจันทร์สามารถเลี้ยงตัวเองได้ทางเศรษฐกิจ ทางเลือกที่ 3 ที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยิน แต่น่าสนใจไม่แพ้กัน คือการสร้างสถานีอวกาศขนาดยักษ์ ที่เรียกว่า O'Neill Cylinder Jeff Bezos ของ Blue Origin เป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนแนวคิดนี้ O'Neill Cylinder เป็นสถานีอวกาศรูปทรงกระบอกยาว ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 6.4 กิโลเมตร ยาว 20 กิโลเมตร หมุนรอบตัวเองเพื่อสร้างแรงโน้มถ่วงเทียม ภายในสามารถจำลองสภาพแวดล้อมเหมือนโลกได้ มีเขา ป่าไม้ ทะเลสาบ และสามารถรองรับประชากรได้หลายล้านคน ข้อดีใหญ่ของ O'Neill Cylinder คือสามารถปรับแรงโน้มถ่วงให้เท่ากับโลกได้ ไม่มีปัญหารังสีจากอวกาศ ถ้าใส่กระจกป้องกัน และสามารถควบคุมสภาพอากาศได้อย่างสมบูรณ์ แต่ความท้าทายของ O'Neill Cylinder มหาศาลกว่าดาวอังคารและดวงจันทร์รวมกัน การก่อสร้างต้องใช้วัสดุจากดาวเคราะห์น้อยหรือดวงจันทร์ เพราะเป็นไปไม่ได้ที่จะขนจากโลก ต้นทุนอาจจะสูงถึงหลายล้านล้านดอลลาร์ นอกจากนี้ยังต้องพัฒนาเทคโนโลยีการสร้างในอวกาศที่เราไม่เคยทำมาก่อน การสร้างระบบนิเวศปิดที่ใหญ่ขนาดนี้ และการแก้ปัญหาถ้ามีอะไรผิดพลาดขึ้นในอวกาศ ที่น่าสนใจคือ Jeff Bezos เชื่อว่าในอนาคต O'Neill Cylinder จะรองรับคนได้ 1 ล้านล้านคน และจะทำให้มนุษย์ใช้พลังงานได้แบบไม่จำกัด จากแสงอาทิตย์ที่ไม่มีบรรยากาศบัง จากที่เราได้ดูแผนการทั้ง 3 แบบ เราเห็นได้ชัดว่า แต่ละทางเลือกมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ดาวอังคารให้ความรู้สึกเหมือนการอยู่บนดาวเคราะห์จริง แต่ใช้เวลาและความเสี่ยงสูง ดวงจันทร์อยู่ใกล้และปลอดภัยกว่า แต่สภาพแวดล้อมไม่เอื้อต่อการใช้ชีวิตระยะยาว O'Neill Cylinder ให้สภาพแวดล้อมดีที่สุด แต่ซับซ้อนและแพงที่สุด แต่คำถามใหญ่ที่เรายังไม่ได้ตอบคือ แล้วแผนการเหล่านี้เป็นไปได้จริงไหม ภายในปี 2050 ต้นทุนจริงเท่าไหร่ และที่สำคัญคือ ใครจะได้ไป นอกจากนี้ยังมีประเด็นที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยคิด เช่น เราจะทำอย่างไรถ้าโลกไม่มีปัญหาอะไร การใช้ทรัพยากรมหาศาลเพื่อไปอยู่ที่อื่น แทนที่จะแก้ปัญหาบนโลกนี้ เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่ ในตอนสุดท้ายเราจะมาหาคำตอบร่วมกัน และดูว่าเราควรคาดหวังอะไรจากปี 2050 จากตอนที่แล้วเราได้ดูรายละเอียดของแผนการอพยพออกจากโลกทั้ง 3 แบบ แผนดาวอังคารของ SpaceX ที่มุ่งสร้างเมือง 1 ล้านคนภายในปี 2050 แผนฐานดวงจันทร์ของ NASA และจีนที่จะเริ่มในปี 2030 และแผน O'Neill Cylinder ของ Jeff Bezos ที่ฟังดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ตอนนี้เรามาถึงจุดสำคัญแล้ว คือการตอบคำถามที่ทุกคนรอคอย แล้วเราจะต้องย้ายออกจากโลกจริง ๆ หรือเปล่าในปี 2050 และถ้าใช่ แผนไหนที่เป็นไปได้จริงที่สุด ตามการวิเคราะห์จากข้อมูลล่าสุด คำตอบคือ เราอาจจะไม่ต้องย้ายออกจากโลกในระดับมากมายภายในปี 2050 แต่เราจะเริ่มเห็นจุดเริ่มต้นของการเป็น multiplanetary species อย่างแน่นอน สำหรับดาวอังคาร แม้ว่า Elon Musk จะมั่นใจกับเป้าหมาย 1 ล้านคน แต่นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เห็นว่าเป็นไปไม่ได้ ศาสตราจารย์เซอร์คังไซดาม จาก UNSW Sydney ประเมินว่าอาณานิคมบนดาวอังคารเป็นไปได้ระหว่างปี 2040 ถึง 2050 แต่จะเป็นชุมชนเล็กๆ ไม่ใช่เมืองขนาดใหญ่ ปัญหาหลักคือเทคโนโลยีการขุดแร่และผลิตน้ำบนดาวอังคารแบบอัตโนมัติยังไม่พร้อม การสร้างระบบช่วยชีวิตที่เชื่อถือได้สำหรับประชากรจำนวนมาก และต้นทุนที่สูงเกินกว่าที่ประเมิน ในทางกลับกัน ฐานดวงจันทร์มีความเป็นไปได้สูงกว่ามาก NASA วางแผนปฏิบัติการลงจอดครั้งแรกในปี 2026 และสร้างฐานถาวรในปี 2030 แม้ว่าจะไม่ใช่การอพยพขนาดใหญ่ แต่จะเป็นการสร้างชุมชนวิจัยและเหมืองแร่ขนาดเล็ก จีนก็มีแผนคล้ายกันกับ ILRS ที่จะเริ่มการก่อสร้างในปี 2030 เป้าหมายคือสร้างโซนเศรษฐกิจโลกดวงจันทร์ที่เอื้อต่อการพัฒนาเทคโนโลยีสำหรับภารกิจไกลกว่า สำหรับ O'Neill Cylinder แม้ว่าแนวคิดจะน่าสนใจ แต่เป็นไปไม่ได้ภายในปี 2050 การสร้างสถานีอวกาศขนาดนั้นต้องใช้เทคโนโลยีที่เราต้องพัฒนาอีกหลายทศวรรษ และต้นทุนที่สูงเกินกว่าที่ประเทศไหนจะสามารถรองรับได้ ความจริงที่น่าจะเกิดขึ้นคือ ภายในปี 2050 เราจะมีฐานวิจัยถาวรบนดวงจันทร์ อาณานิคมทดลองขนาดเล็กบนดาวอังคาร และสถานีอวกาศขนาดใหญ่ขึ้นในวงโคจรโลก รวมประชากรนอกโลกไม่เกิน100,000 คน แม้ว่าเราจะไม่ต้องย้ายออกจากโลกเป็นจำนวนมากในปี 2050 แต่การเริ่มต้นการอพยพนี้มีความหมายอย่างมากต่อมนุษยชาติ ประการแรก มันเป็นการสร้างแผนสำรองที่แท้จริง ถึงแม้ว่าจำนวนคนจะยังน้อย แต่เทคโนโลยีและประสบการณ์ที่ได้จะเป็นพื้นฐานสำหรับการขยายตัวในอนาคต ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินบนโลก เราจะมีความรู้และโครงสร้างพื้นฐานพร้อมแล้ว ประการที่ 2 การพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการอยู่อาศัยนอกโลก จะส่งผลดีกลับมาที่โลก เช่น เทคโนโลยีการรีไซเคิลน้ำและอากาศ การปลูกพืชในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมได้ และพลังงานทดแทน ล้วนมีประโยชน์สำหรับแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมบนโลก ประการที่ 3 มันจะเปลี่ยนมุมมองของมนุษยชาติต่อตัวเอง การมีประชากรอยู่นอกโลก จะทำให้เราเริ่มคิดว่าตัวเองเป็นสปีชีส์แห่งระบบสุริยะ ไม่ใช่แค่สปีชีส์ของโลกเท่านั้น จากด้านเศรษฐกิจ การขุดแร่บนดวงจันทร์และดาวเคราะห์น้อย จะเปิดยุคเศรษฐกิจอวกาศที่แท้จริง ฮีเลียม 3 จากดวงจันทร์อาจจะเป็นคำตอบสำหรับปัญหาพลังงานบนโลก อย่างไรก็ตาม เรายังต้องระวังเรื่องความเหลื่อมล้ำ การที่เฉพาะคนรวยเท่านั้นที่จะสามารถย้ายออกจากโลกได้ อาจจะสร้างปัญหาสังคมใหม่ เราต้องมั่นใจว่าเทคโนโลยีเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติทั้งหมด ไม่ใช่แค่ส่วนน้อย มีข้อเท็จจริงน่าสนใจเกี่ยวกับการอพยพออกจากโลกที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ สำหรับดาวอังคาร ปัญหาใหญ่ที่สุดไม่ใช่เทคโนโลยี แต่เป็นผลกระทบต่อร่างกายมนุษย์ แรงโน้มถ่วงที่เพียง 38%ของโลก และรังสีจากอวกาศ อาจจะทำให้การตั้งครรภ์และเลี้ยงลูกเป็นไปได้ยาก นักวิทยาศาสตร์ยังไม่แน่ใจว่าเด็กที่เกิดบนดาวอังคารจะเติบโตได้ปกติหรือเปล่า สำหรับดวงจันทร์ สิ่งที่น่าสนใจคือ ดวงจันทร์หมุนรอบตัวเองช้ามาก กลางวันยาว 2 สัปดาห์ กลางคืนก็เท่ากัน อุณหภูมิกลางวันสูงถึง 120 องศาเซลเซียส กลางคืนต่ำถึง-170 ที่น่าตื่นเต้นคือ ในปี 2024 บริษัทอินเทอร์ลูนประกาศแผนขุดฮีเลียม 3 จากดวงจันทร์ เพื่อส่งกลับมาใช้บนโลก หากสำเร็จจะเป็นธุรกิจข้ามดาวแห่งแรกของมนุษยชาติ สำหรับ O'Neill Cylinder เรื่องที่น่าทึ่งคือ แนวคิดนี้ไม่ใหม่ นักฟิสิกส์เฮอร์มันโอเบอร์ทะเสนอไว้ตั้งแต่ปี 1954 และถูกพัฒนาโดยเจราร์ดโอนิลในปี 1970 ที่น่าสนใจคือ นักเรียนของโอนิลคำนวณแล้วพบว่าแนวคิดนี้เป็นไปได้จริง แม้ใช้วัสดุธรรมดาอย่างเหล็กและกระจก ข้อเท็จจริงสุดท้ายที่น่าสนใจคือ ตามการวิเคราะห์ของนักเศรษฐศาสตร์ ตลาดอวกาศจะมีมูลค่า 100 พันล้านดอลลาร์ใน 10 ปีข้างหน้า และการลงทุนในเทคโนโลยีอวกาศจะสร้างงานใหม่หลายล้านตำแหน่งบนโลก หลังจากที่เราได้สำรวจแผนการอพยพออกจากโลกทั้งหมดแล้ว คำตอบสำหรับคำถาม เราจะต้องย้ายออกจากโลกจริง ๆ หรือไม่ในปี 2050 คือไม่ในระดับที่หลายคนคิด แต่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นสปีชีส์ข้ามดาว ในปี 2050 เราจะมีฐานถาวรบนดวงจันทร์ อาณานิคมทดลองบนดาวอังคาร และสถานีอวกาศขนาดใหญ่ขึ้น แต่ประชากรส่วนใหญ่ยังคงอยู่บนโลก สิ่งที่สำคัญคือ เทคโนโลยีและประสบการณ์ที่เราจะได้ จะเป็นรากฐานสำหรับการขยายตัวในศตวรรษต่อไป การอพยพออกจากโลกไม่ใช่การหนีปัญหา แต่เป็นการเตรียมตัวสำหรับอนาคต เป็นการสร้างโอกาสใหม่ และเป็นการขยายขอบเขตของความเป็นมนุษย์ออกไปสู่จักรวาล สิ่งที่เราควรทำตอนนี้คือติดตามพัฒนาการเหล่านี้ สนับสนุนการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ และที่สำคัญที่สุดคือต้องมั่นใจว่าการพัฒนาเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติทั้งหมด ขอบคุณที่ติดตามเสียงจากจักรวาล ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะเตรียมตัวสำหรับการเป็นประชาชนของระบบสุริยะ
คลาส หมอนสุขภาพรองรับคอบ่าไหล่ นอนสบายดีดี เป็นออฟฟิศซินโดรมจะรู้สึกหลับสบายดีขึ้น โครงสร้างหมอนช่วยรับพอดีกับบ่าไหล่ ผสมเส้นใยไฟเบอร์ สัมผัสนุ่มเด้ง ถ่ายเทอากาศได้ดี เหมาะกับอากาศร้อนในบ้านเรา และช่วยลดการเกาะตัวของฝุ่นละออง อันเป็นสาเหตุของภูมิแพ้ ดีไซน์ พร้อม support ในทุกอิริยาบถที่ขยับตัวขณะนอนหลับ ให้อิสระยามค่ำคืนด้วยขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะนอนตะแคงพลิกตัวด้านไหนก็สะดวก เหมาะสำหรับทุกเพศ ทุกวัย ให้คุณนอนหลับได้อย่างสบาย ช่วยในเรื่องบรรเทาอาการปวดคอ และอาการเมื่อยล้าสรีระช่วงบน ซื้อเลยเพื่อการฟังพอดแคสต์ จะได้หลับลึก หลับสบาย หลับเต็มตื่น